สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันอังคาร สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้จะนำเอาบทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลคริสตสาวกถึงทีตัสนะครับมาอ่านให้ฟังเป็นคำแนะนำเป็นคำ สอนที่ดีสำหรับผู้ปกครองผู้ดูแลนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เราจะได้ใช้สำหรับการดูแลปกครอง บ้านของเราลูกหลานของเราหรือว่านักเรียนหรือว่าเด็กของเรานะครับในหัวข้อบอกว่าคำสอนของเปาโลเกี่ยวกับคุณสมบัติและหน้าที่ของพระสังฆราชนะครับอันนี้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานักบวชบรรดาพระสังฆราชผู้นำพระศาสนาจักรด้วยนะท่านนักบุญเปาโลก็บอกเรื่องเกี่ยวกับถึงชาวทีตัสจดหมายของท่านก็บอกว่าผู้ปกครองดูแลต้องประพฤติดีไม่มีที่ติเพราะเขาเป็นผู้ดูแลบ้านของพระเจ้าต้องไม่หยิ่งยโสไม่เป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่ใช่นักดื่มไม่ชอบใช้ความรุนแรงไม่โลภแต่ต้องมีอัธยาศัยไมตรีรักคุณงามความดีมีเหตุผลเที่ยงตรงมีศรัทธาและรู้จักบังคับตนเอง เขายังต้องยึดมั่นในหลักคำสอนที่ถูกต้องตามที่ได้รับสืบทอดต่อๆกันมา เพื่อเขาจะสามารถตักเตือนผู้อื่นทั้งสามารถได้คำแนะนำด้วยคำสอนที่ถูกต้อง สามารถตอบโต้ผู้ที่คัดค้านคำสอนนั้นคนหลายคนที่ดื้อรั้นและพูดไร้สาระหลอกลวงผู้อื่นโดยเฉพาะในกลุ่มที่เข้าสุนัต ต้องทำให้คนเหล่านี้หยุดพูดคนประเภทนี้มีแต่จะทำให้ครอบครัวต่างๆต้องพินาศด้วยการสอนที่ไม่ควรสอนและสอนเพื่อผลประโยชน์เลวทรามท่านจงเทศสอนสิ่งที่สอดคล้องกับหลักคำสอนที่ถูกต้องจงสอนชายสูงอายุให้มัธยัสถ์ในเรื่องการกินการดื่มทำตนเป็นที่น่าเคารพนับถือมีเหตุผลมีความมั่นคงในความเชื่อความรักและความอดทนทำนองเดียวกันจงสอนสตรีสูงอายุให้ประพฤติตนเหมาะสม กับการเป็นผู้มีความเชื่อไม่ใส่ความไม่นินทาไม่ติดสุรา พวกเขาเหล่านั้น จะได้เป็นผู้อบรมสั่งสอนหญิงที่เยาว์วัยกว่าให้รู้ว่าจะต้องรักสามีและบุตรของตนอย่างไรจะต้องมีเหตุผลและทำตนให้บริสุทธิ์อย่างไรจะต้องทำงานบ้านต้องสุภาพอ่อนโยนและนอบน้อมต่อสามีอย่างไรทั้งนี้ เพื่อจะไม่ทำให้พระวาจาของพระเจ้าถูกกล่าวร้าย และจงตักเตือนชายหนุ่มให้รู้จักมีเหตุผลในทุกสิ่ง โดยท่านเองจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในกิจการที่ดี เมื่อสอน ก็จงสอนด้วยความจริงใจและจริงจังโดยคำสอนที่ถูกต้องไม่มีใครตำหนิได้ เพื่อฝ่ายปฏิปักษ์จะได้รู้สึกอับอายและไม่มีสิ่งใดจะกล่าวหาเราได้ครับพี่น้องก็เป็นนักบุญเปาโลเขียนจดหมายนะครับถึงติตัสหรือว่าผู้นำที่ท่านมอบหมายให้ดูแลกลุ่มคริสตชนก็ได้นะครับและคำสอนนี้เองก็เหมาะสมเหมาะสมสำหรับพระศาสนจักรการดูแลการปกครองในพระศาสนจักรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยรับการแต่งตั้งมาจะเป็น บรรดาพระสังฆราชบรรดาพระสงฆ์บรรดานักบวชที่มีหน้าที่เป็นผู้ที่จะต้องอบรมสั่งสอนและก็ทำให้คนอื่นนั้นรู้จักความรักของพระเป็นเจ้ารู้ถึงความรักของพระองค์อย่างแท้จริงท่านนักบุญเปาโลมีประสบการณ์ท่านเดินไปทางที่ต่างๆไปเดินทางไปเยอะแยะหลายหัวเมืองก็เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและท่านก็บอกว่า คนที่เป็นผู้นำคนที่มีหน้าที่ปกครองดูแลเนี่ยต้องดำเนินชีวิตและก็ต้องเป็นแบบอย่างนะท่านเน้นถึงการเป็นแบบอย่างที่ดี ต้องสอนให้คนที่อยู่ในปกครองเนี่ยกระทำดีด้วยโดยไม่ทำตนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการดื่มการมีชีวิตอยู่อย่างสมถะอย่างพอเพียงกับชีวิตกับอัตภาพสภาพความเป็นจริงของชีวิต และก็ในเวลาเดียวกันก็ต้องกล้าที่จะบอกว่าคำสอนไหนถูกคำสอนไหนไม่ถูกต้องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าวันนี้นักบุญเปาโลเขียนถึงติตัสก็ต้องการให้ติตัสมีลักษณะเด่นอย่างนี้ก็สำหรับเราที่เป็นพระสังฆราชเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชนะครับเราก็ต้องนำมาคิดนำมารำพึงเหมือนกันนะในบทจดหมายเปาโลถึงชาวติตัสเนี่ยบทที่หนึ่งในข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ดแล้วก็ข้อสองข้อหนึ่งถึงแปดเนี่ยก็มีเขียนไว้เราไปอ่านดูต่อก็ได้นะครับแล้วก็รำพึงดีๆในแต่ละเช้านะครับเราก็ต้องคิดถึงตนเองว่าเราจะต้องทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้อื่น เขาบอกว่าการสอนด้วยตัวอย่างเนี่ย มันลึกซึ้งและมันกินใจมากกว่าคำพูดอีกบางทีหลายครั้งสอนด้วยคำพูดแต่ว่าเวลาภาคปฏิบัติไม่เป็นจริงดังที่คำพูดนะ เวลาที่เรามีรับศีลบวชเป็นสังฆนุกรเป็นพระสงฆ์ก็ตามเนี่ยอาจจะมีคำสอนของพระสังฆราชที่บวชให้เราหรือว่าที่เป็นประธานในปฏิปฏิญาณตนอะไรเนี่ยก็บอกว่าจง เชื่อสิ่งที่ลูกอ่าน สอนสิ่งที่ลูกเชื่อและ สุดท้ายที่สำคัญและปฏิบัติตามสิ่งที่ลูกสอนนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น การปฏิบัติสำคัญนะครับคำพูดก็สำคัญแต่การปฏิบัติให้มันตรงกับสิ่งที่เราสอนและเป็นสิ่งที่จะถูกต้องและก็ทำให้เกิดผลนะครับวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด